ศิลาเทพนะคะ ทุกคนต้นนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เพชรราชา โอ้สวยมากนะคะ อยู่ในกระถางไซส์สี่เหมือนกันน้องมีแล้วสามใบกับอีกงามวงวานค่ะทุกคนดูน้องกัดสีแล้วนะคะ
คืองามวงวาน
ด่างฮาร์ปมาแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถางไซส์สี่เช่นกันน้องมีแล้วประมาณทองหน้าชมพูนะคะ
ล้างทอง
ใครชอบแบบนี้นะคะ น้องนี้มีชื่อว่าเพชรอมตะโอ้โหณเมืองนวลแผงว้าวแผงได้สวยด้วยนะคะ
ต้นหน้ามา
ณเมืองนวลแผงนะคะ ดูมีสามใบนะคะต้นนี้มีชื่อว่า
เพชรสุวรรณโชคค่ะ
เพชรสุวรรณโชติค่ะ ทุกคนค่ะนฤมิตนะคะ ทุกคน ว้าวดูฟอร์มน้องเขานะคะ ชมพูทวีปนะคะ นี่โอ้ใบกลมๆน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ป้ายทุกใบเลยนะคะ นี่ป้ายสวยมากนะคะ ดูใบใหม่ออกมานะคะ ดูความป้ายของเขานะคะ ไม่หลุดสักใบเลยนะคะ สวยมาก ก็เดี๋ยวนะคะ เราก็ยังอยู่ที่อาริยาบอนสีอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูเบบีที่สวนของอาริยาบอนสีนะคะ ว่าเขามีอะไรแบ่งปันพวกเราบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะคะ ไป พี่เนตรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่เนตรจะพาเรานะคะ ชมต้นเบบีนะคะ ของทางสวนเนาะวันนี้ที่นี่มีนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนมาอัปเดตนะคะ โอเคค่ะ พี่เนตรไปดูกันเลย
ก็จะมีจะมีเยอะอยู่นะคะ ก็ มีศิลาเทพนะคะ ศิลาเทพ
นี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าศิลาเทพนะคะ ทุกคนต้นนี้ อันนี้พี่เนตรเปิดที่ราคาเท่าไหร่คะ
อ่าอยู่ที่สามพันค่ะ
อ่า อันนี้พี่เนตรแบ่งปันที่สามพันนะคะ ของสวนอาริยาบอนสีนะคะ ทุกคนทุกคนนี่ ก็นะคะมี ไซส์ประมาณนี้นะคะ อยู่ที่กระถางไซส์สี่นะคะสำหรับศิลาเทพเนาะ นี่นะคะ ก็มีแล้วประมาณ สามสี่ ใบนะคะ หลายต้นเลยนะคะสำหรับแบ่งปันทุกคนเนาะศิลาเทพนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ อ่าเดี๋ยวติดต่อเข้ามาทางเพจนะคะ อาริยาบอนสีเนาะสำหรับช่องทางการติดต่อเดี๋ยวเราก็จะลงไว้ใต้ลิงก์ให้เนาะไปดูต้นต่อไปเลยค่ะพี่เนตร
เพชรราชาเนาะเอาเพชรราชา
ต้นต่อไปคือเพชรราชานะคะ นี่ เพชรราชานี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เพชรราชา โอ้สวยมากนะคะ อยู่ในกระถางไซส์สี่เหมือนกันน้องมีแล้ว สามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่เนตร
ตัวนี้ราคาสองพันห้าค่ะ
สองพันห้านะคะ ทุกคนโห แรร์ไอเทม มากนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เพชรราชา เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตู้ตรงนู้นนะคะ มีบาวแอบมีเห็นเยอะแยะมากเลย มีสามตู้สี่ตู้เลยนะคะ ไปไปดูกันเลย
ต้นอะไรดี นี่เพชรราชาเพชรราชาอันนี้ดีกว่า
ค่ะ ใบสีแดงๆกลมๆ
งามวงวาน
อันนี้คืองามวงวานค่ะทุกคนดูน้องกัดสีแล้วนะคะ
งามวงวาน
งามวงวานต้นนี้อยู่ในกระถางไซส์สี่เหมือนกันนะคะ ใบกลมๆ สีแดงๆ มีอมชมพูหน่อยๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่เนตร
พันห้าค่ะ
ต้นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่เป็นไม้ใบกลมนะคะ สวยมากนะคะ กัดสีแล้วนะคะ โอเคค่ะ พี่เนตรต้นต่อไปเลยค่ะ
พระธาตุพนมต้นนี้ค่ะ เหมือนที่เราไปดูช่วงคลิปที่แล้ว
ต้นนี้นะคะ ในคลิปก่อนนะคะเราเคยพาทุกคนนะคะ ไปดูแล้วนะคะ พระธาตุพนมต้นแม่ของเขา อันนี้คือลูกของเขานะคะ นี่ ด่างฮาร์ปมาแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถางไซส์สี่เช่นกันน้องมีแล้วประมาณสี่ใบนะคะ สวยๆแบบนี้พี่เนตรแบ่งปันที่ราคาเท่าไหร่คะ
สองพันค่ะ
ต้นนี้ สองพัน บาทนะคะ พระธาตุพนมนะคะ ไปดูต้นต่อไปเลยค่ะ โอ้โห เยอะแยะมากมายนะคะ เราเห็นต้นนู้นนะคะ พี่เนตรนิดนึงนะคะ ต้นนั้นค่ะ ขาวๆด่างๆ น่าจะเป็นนพเก้าใช่ไหมคะ
นพเก้าค่ะ
อ่ะ ดูนพเก้ากันก่อนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ
ของศิลาหุ้มทองชมพูได้ปะ
นพเก้า ต้นนี้นะคะ น้องหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ มีแล้วสองใบนะคะ ในกระถางไซส์สี่ ต้นนี้พี่เนตรแบ่งปันเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันสองร้อยค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ทุกคนนะคะ
อันนี้
สวยงามมากนะคะ
อันนี้ค่ะ
นพเก้านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไป ต้นต่อไป
ศิลาหุ้มทอง
ต้นนี้ โอ้โห ทุกคนคะ ศิลาหุ้มทองหน้าชมพูนะคะ ใครชอบแบบนี้นะคะ น้องหน้ามาแล้วนะคะ หน้าชมพูชมพูอย่างนี้ อยู่ในกระถางไซส์สี่มีสี่ใบนะคะ ฟอร์มแบบนี้เลย ต้นนี้พี่เนตรแบ่งปันที่ราคา
สองพันสองร้อยค่ะ
สองพันสองร้อย
บางต้น
นะคะสวยงามมากนะคะ
บางต้นถ้าเป็นเบสิกเลยนะคะ ก็อยู่ที่ อย่างนี้เก้าร้อยศิลาหุ้มทองนี้เก้าร้อย
อ่าอันนี้หน้าแบบนี้นะคะ หน้าแบบนี้เก้าร้อยนะคะ ส่วนหน้าชมพูชมพูอย่างนี้นะคะ
สองพันสอง
สองพันสองร้อย
ร้อย
บาทนะคะ ทุกคนค่ะสวยมากนะคะ
อันนี้เก้าร้อย
โอเคนะคะ ไปดูต้นต่อไปกันเลยค่ะ
ต่อไปเป็นเพชรอมตะ
นี่นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเพชรอมตะ โอ้โห ทุกคน เพชรอมตะเมื่อ อ่า ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ไปดูต้นแม่เขาแล้วนะคะ สวยมากนะคะ ต้นนี้มีแล้วสามใบนะคะ อยู่ในกระถางไซส์สี่เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
ต้นนี้อยู่ที่สามพันแปดค่ะ
สามพันแปดร้อย ราคาที่บอกนี้คือรวมส่งหรือยังคะพี่เนตร
ปกติจะรวมส่งให้ราคาหลักหลักพันรวมส่ง
อ่า อันนี้คือราคารวมส่งแล้วนะคะ ที่แจ้งมาทั้งหมดนี้เนาะ เผื่อเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าราคานี้รวมส่งหรือยังคะ รวมเรียบร้อยแล้วนะคะ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ ต้นต่อไปเลยค่ะพี่เนตร
ณเมืองนวลแผงค่ะ
นี่นะเมืองนนแผงว้าว แผงได้สวยด้วยนะคะ ณเมืองนนแผงนะคะ ดูนะคะ ความแผงของเขาสวยมาก ต้นนี้ก็อยู่ในกระถางไซส์สี่นะคะ น้องมีสองใบนะคะ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
พันเก้าค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ทุกคน สวยงามมากๆค่ะ โอเคค่ะ มาดูต้นต่อไปเลยนะคะ เราจะไปแบบไวๆรัวๆกันเลยนะ เพราะว่าไม้มีเยอะมากสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เสื่อม
ต้นนี้นะคะ น้องด่างๆแบบนี้นะคะ ด่างไม่หลุดสักใบเลยนะคะ อยู่ในกระถางไซส์สี่มีสามใบนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่า
เพชรสุวรรณโชติค่ะ
เพชรสุวรรณโชติค่ะ ทุกคนค่ะ เพชรสุวรรณโชติราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้สามพันค่ะ
สามพัน บาทนะคะ ทุกคน อู้หูนะคะ ดูกันแบบจุกๆรัวๆไปเลยนะคะ สามพันบาทนะคะ
อันนี้ดีกว่า
มาดู
สยามนฤมิตป้ายแล้ว
ต้นนี้นะคะ สยามนฤมิตนะคะ ทุกคน ว้าวดูฟอร์มน้องเขานะคะ นี่ สวยมากแล้วป้ายแล้วด้วยนะคะ สยามนฤมิตต้นนี้นะคะ ราคา
สามหมื่นสี่พันค่ะ
ต้นนี้ สามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ทุกคนนี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยน้องป้ายแล้วนะคะ สยามนฤมิตเดี๋ยวให้ดูแบบ มือจะสั่นๆหน่อยนะคะ นี่ดู ฟอร์มอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนสวยงามมากนะคะ น้องมีป้ายแล้วด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูต้นต่อไปดูต้นต่อไปมีชื่อว่า
ไปกับ ชมพูทวีป
ชมพูทวีปนะคะ นี่โอ้ใบกลมๆน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ป้ายทุกใบเลยนะคะ นี่ ต้นนี้แบ่งปันที่เท่าไหร่คะ
แปดร้อยค่ะ
ต้นนี้แปดร้อยนะคะ ทุกคน ราคาน่ารักน่ารักเลยนะคะ แปดร้อยบาทนะคะ ชมพูทวีปค่ะ สวยเลยนะคะ มา มาดูต้นต่อไปกันบ้างนะคะ มีอะไรให้ชมอีกเอ่ย
เรื่องต่อไปเนาะ เป็นเป็น นางรากสดอยู่ไหนคะอันนี้เบบี
มาดูนางรากสดต้นนี้นะคะ ทุกคน นางรากสดนี่ ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ อยู่ในกระถางไซส์สี่เช่นกันนะคะ นางรากสดต้นนี้ราคา
เจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อยบาทนะคะ ทุกคนนี่นะคะ นางรากสดป้ายสวยมากนะคะ ดูใบใหม่ออกมานะคะ ดูความป้ายของเขานะคะ ไม่หลุดสักใบเลยนะคะ สวยมากนะคะ โอเคนะคะ
ไปดูตู้ถัดไปไหม
โอเค อ่าบ้าแอบเห็นนะคะ ต้นนี้เผื่อมีบางคนอยากอยากได้
สวนสวรรค์
ต้นนี้ อ่า อับสรสวรรค์นะคะ อยู่ในกระถางไซส์สี่นะคะ นี่น้องป้ายทุกใบเหมือนกัน ต้นนี้พี่เนตรแบ่งปันในราคา
ต้นนี้อยู่ที่เท่าไหร่ดีแปดร้อยแล้วกันค่ะ
แปดร้อยบาทนะคะ ทุกคนน่ารักมากเลยนะคะ อับสรสวรรค์นะคะ
อืม
สวยมากนะคะ
อืม
โอเค
เออ
นะคะ
ยอดมงกุฎดีกว่า ยอดมงกุฎมันจะมีอีกนะอยู่ไง
อ่ะ มาดูกับพี่เนตรอีกต้นหนึ่งนะคะ
ยอดมงกุฎ
ต้นนี้นะคะ น้องมีชื่อว่ายอดมงกุฎนะคะ ดูนะคะ ว้าว สวยมากเลยนะคะ ยอดมงกุฎต้นนี้ในกระถางไซส์สี่
จะด่างไปหน่อยไหมเอาด่าง
อ่า อันนี้ขาวนะคะ มาดูต้นนี้มั่งนะคะ
ยอดมงกุฎ
นี่ยอดมงกุฎนะคะ ฟอร์มแบบนี้หน้าตาน้องเป็นแบบนี้เลย ต้นนี้ราคา
ต้นนี้ราคาพันห้าต้นนี้ห้าร้อยพอ
อ่า ต้นที่เป็น ขาวๆตัวนี้น้องอาจจะเลี้ยงยากหน่อยเนาะห้าร้อยนะคะ แต่ว่าต้นนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ทุกคนดูนะคะ ฟอร์มสวยๆกันเลยนะคะ โอเคค่ะ
มีอะไรอีกตรงนี้ไม่ได้ขายแต่เก็บไว้ตั้งแม่แล้วกันเนาะเอาเอาตู้ที่ขายก่อนดีกว่าตู้นี้ก่อน
มาดูตู้นี้กันมั่งนะคะ ไป ตามพี่เนตรไปเลยนะคะอีกตู้หนึ่งนะคะมา
เทพจุติ เทพจุติ
นี่นะคะ เทพจุตินะคะ ต้นนี้น้องอยู่ในกระถาง
ไซส์กลางเนาะ
ไซส์น่าจะ ห้าจุดห้า นะคะ ถึงห้า
ค่ะ
นี้นะคะ ต้นนี้นะคะ โตขึ้นมาแล้วนะคะ ต้นนี้พี่เนตรแบ่งปันที่ราคา
หกพันเก้าค่ะ
อันนี้ หกพันเก้าร้อย นะคะ ทุกคน น้องมีชื่อว่าเทพจุตินะคะ เดี๋ยวมาให้ดูชัดๆนะคะ อึ๊บ นี่นะคะ เทพจุตินะคะ มีแล้วห้าใบนะคะ อยู่ในกระถางไซส์ห้านิ้วนะคะ ประมาณนี้ สวยมากนะคะ ต้นนี้ราคา หกพันห้าร้อย บาทใช่
หกพันเก้าร้อยค่ะ
หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ทุกคนนี่นะคะ สวยมากนะคะ เทพจุติ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูต้นต่อไปเลย
รักเอ่ยไหม
อ่ะ
ไม่แลรักเอ่ยต้นนี้ละกันเนาะ
ต้น อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ รักเอ้ยนะคะ สวยมาก สวยตั้งแต่เด็กนะคะ สวย สวยไม่บรรยะบรรยังเลยนะคะ ต้นนี้ดูนะคะ ใบเท่าเล็บ เล็บมือ แต่ว่าหน้าเขาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคน สวยมาก ต้นนี้พี่เนตรแบ่งปันที่
อันนี้ให้ฟอร์มโตอีกนิดนึงหมื่นสองค่ะ
อ่า ก็คือเดี๋ยว
ปกติในเพจในกลุ่มจะขายสองหมื่นต้น
ค่ะ อ่า ก็เดี๋ยวเลี้ยงไว้อีกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้เนาะในเพจอาริยาบอนสีนะคะ
ๆค่ะ
สอบถามกับทางสวนได้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่
ตอนนี้ไหมเท้าลำไพเออเท้าลำไพ
ได้ค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ทุกคน ต้นนี้เขามีชื่อว่าเท้าลำไพนะคะ เป็นไม้ป้ายนะคะ สวยๆเลยแบบนี้เลยนะคะ ใบใหม่เขา นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่เนตรเท้าลำไพ
แปดร้อยค่ะ
นี่นะคะ เท้าลำไพแปดร้อยบาทนะคะ มีหน้าสวยๆอย่างนี้กันเลยนะคะ โอเคค่ะ
อะไรอีกดี
เดี๋ยวนะ แก อ่ะ มาดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้ นี่นะคะ หน้าตาแบบนี้คุ้นๆไหมเอ่ย ต้นนี้มีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะคะ นี่น้องอยู่ในกระถางไซส์สี่มีหนึ่งใบ แต่ว่าหน้าหน้าน้องสวยๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่เนตร
สองพันค่ะ
ต้นนี้ สองพัน บาทนะคะ อยู่ในกระถางไซส์สี่เนาะ ธาตุบางแก้วนะคะ นี่เลยนะคะ
นี่เพชรอมตะมีอีกตัวนึงนี่ก็สวยตัวนี้ เอ่อดารานพรัตน์ไหม
อ่า ได้ค่ะ มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ ดารานพรัตน์นะคะ หน้าสวยๆแบบนี้นะ ให้ดูใกล้ๆเลย ในกระถางไซส์สี่อย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็มีแล้วสามใบนะคะ ต้นนี้พี่เนตรแบ่งปันเท่าไหร่คะ
พันแปดค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ สวยๆกันเลยเนาะ นี่ ให้ดูก่อน อ่า นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้มีชื่อว่า
เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านนะคะ ทุกคน นี่เศรษฐีพันล้านก็อยู่ในไม้ อ่า ที่สวยอีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่เนตร
หนึ่งพันค่ะตัวนี้ด่างด่างไม่เยอะ
หนึ่ง หนึ่งพันบาทนะคะ นี่ แล้วมีแอบเห็นต้นเผือกด้วยนะคะ ขาวๆ
ใช่ก็แถมไปด้วยเลย
<laughs> จะรอดก็รอดนะคะ ต้นนี้ไม่รอดก็แล้วไปเนาะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูต้นไหนอีกบ้างนะคะ นี่เรามาดู พามาดูแบบใกล้ชิดติดขอบตู้อย่างนี้เลยนะคะ อ่า พี่เนตรมี มีไลฟ์สดวันไหนบ้างคะ มีไลฟ์ ไลฟ์สดขายวันไหนบ้างนะคะ
เอ่อที่ตามคำเรียกร้องน่าจะจันทร์อังคารเนี้ยค่ะ
จันทร์อังคารนี้นะคะ ก็
สำหรับ
ไลฟ์สดของอาริยาบอนสีนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณวันจันทร์อังคารนะคะ ก็เข้ามาติดตามรับชมได้นะคะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ สวยมาก ยังไปไหนไม่ได้นะคะ ต้องพาทุกคนดูให้จบก่อน นี่ต้นนี้ เพชรอมตะอีกต้นหนึ่งนะคะ หน้าสวยๆอย่างนี้เลย พี่เนตรแบ่งปันที่ราคาเท่าไหร่คะต้นนี้
ต้นนี้ก็สามพันแปดเหมือนกันค่ะ
สามพันแปดร้อย บาทนะคะ นี่ฟอร์มแบบนี้นะคะ สวยมาก เพชรอมตะนะคะ มาดูฝั่งนี้นะคะ นี่เห็นอสงไขยต้นนี้สวยมากเลยนะคะ ทุกคน อึ๊บ อสงไขยต้นนี้นะคะ ฟอร์มพร้อมตั้งแม่แล้วนะคะ อยู่ในกระถางไซส์ประมาณห้านะ ต้นนี้พี่เนตรมีแบ่งปันไหมคะ อสงไขย
ตอนนี้ไม่มีมีแต่ลูกๆเด็กๆอยู่ตู้ฝั่งเนี้ยค่ะ
ไซส์นี้ อ่า แต่หน้าตาที่พี่เขาเก็บไว้ตั้งแม่สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ฟอร์มอย่างนี้เลย นี่นะคะ ให้ทุกคนชมก่อนยั่วๆนะอ่ะ มาดูราคาแบบน่ารักน่ารักกันบ้างนะคะ นี่เราเห็นนะคะ ขุมทองต้นนี้นะคะ พี่เนตรคะ ขุมทองต้นนี้น่ารักมากเลย ต้นนี้แบ่งปันที่ราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาทนะคะ ทุกคนนี่ราคาน่ารักน่ารักนะ ขุมทองแล้วก็ใบเขาก็สวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ โอเค ห้าร้อยบาท แล้วก็ต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดินะคะ
เจ้าจักรพรรดิค่ะ
นี่
สี่เก้าศูนย์ค่ะ
อันนี้สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ ราคาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ จับต้องได้ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามานะคะ อาริยาบอนสีนะคะ เจ้าจักรพรรดินะคะ สวยๆเลย แล้วก็มีอีกนะคะ
มียอดมงกุฎค่ะ
อันนี้คือยอดมงกุฎนะคะ แอบมีด่างแล้วนะคะ แอบมีด่างแล้วนิดๆนะคะ ทุกคน ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่เนตร
สองร้อยค่ะ
ต้นนี้สองร้อยนะคะ ยอดมงกุฎนะคะ นี่ ก็เอาไปเลี้ยงดูสวยๆได้นะคะ
เขาจะมีอสงไขยต้นนี้ ซึ่งอสงไขยต้นนี้มันยังป้ายน้อยอยู่ ก็ขายหลักร้อยแต่เขาอาจจะเรียกเป็นเจ้าพญานาหมื่น
อ่ะ
ถ้ามัน
ค่ะ
ป้ายเมื่อไหร่จะเป็นอสงไขย
นี่นะคะ อันนี้ก็คือ รอลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ ต้นนี้ พี่เนตรแบ่งปันเท่าไหร่นะคะ
สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาทนะคะ ก็รอดูนะคะว่าเขาจะ มีกลายเป็นเจ้าพญานาหมื่นไหม หรือว่าจะเหมือนแม่เขานะคะ คืออสงไขยนะคะ นี่สวยๆเลยเนาะ เห็นอีกต้นหนึ่งนะคะ สวยๆต้นนี้ นี่
เพชรสุวรรณโชติ
ต้นนี้มีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะคะ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่เนตร
สองพันเก้าร้อยค่ะ
สองพันเก้าร้อย เข้ามาดูได้เลยนะคะ นี่ สวยงามมาก อ่ะ มาดูฝั่งนี้กันมั่งนะคะ เห็นป้ายๆด้านในนะคะ นี่ อันนี้คือมัคควานรังสรรค์นะคะ อันนี้ราคาน่ารักน่ารักนะคะ สองร้อยบาทนะคะ สวยมากนะคะ มัคควานรังสรรค์ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ มัคควานรังสรรค์นะคะ สองร้อยบาทนะคะ นี่ แล้วก็ใบกลมๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เขามีชื่อว่า อันนี้มีชื่อว่าอะไรคะพี่เนตรต้นนี้
อันนี้พี่ขอดูหน่อยนะคะ มันเป็นอะไรเนาะ
โอเค
แม่ธิดาแม่กองค่ะ
อ่ะ อันนี้คือที่ลายแม่กองนะคะ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ถ้ามันกัดสีตอนนี้ยังไม่ได้ขายต้องรอมันจะมีเม็ดขึ้นมาก่อน
อ่าแต่
ก็ขายสามร้อยกว่าบาท
ที่ลายแม่ อ่าประมาณสามร้อยนะคะ ทุกคน
ไม่อยากดูดิ
แต่ต้องรอให้เขาโตกว่านี้นิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็เห็นใบ คล้ายๆอันนี้เป็นใบ อ่า บอนใบไผ่ใช่ไหมคะ
ใบไผ่ใช่ไหม
ต้นนี้มีชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรพี่อ่านหน่อยสิ
ลูกไม้ฮะ
อันนี้เป็นลูกไม้
อืม ท่านบางแก้วกับราหู
อ่า
ครับ
เป็นลูกไม้นะคะ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
หลักร้อยค่ะ
อ่า อันนี้หลักร้อยเหมือนกันนะคะ
เท่าไหร่พี่ผม
น่ารักน่ารักเนาะนี่
ร้อยห้าสิบ
นะ
ร้อยห้าสิบ
นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย
ห้าสิบ มีสองต้น
โอเค ก็เข้ามาดูนะคะ เข้ามาชมได้นะคะ ที่อาริยาบอนสีนะคะ ก็จะมีไม้หลายตัวนะคะ ไม้เทพไม้แลหลายตัว แล้วก็มีไม้ที่ราคาสวยๆน่ารักน่ารักจับต้องได้นะคะ ก็เข้ามาชมได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้อง อ่า ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ แล้วก็อ่าขอบคุณพี่เน่นะคะ วันนี้ที่พาชมอ่าบอนสีนะคะ ที่สวนเนาะ
ร้อนใช่ไหม
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาชมในสวนอาริยาบอนสีนะคะ วันจันทร์อังคารมีไลฟ์สดนะคะ เข้ามาชมได้เลยนะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ